เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ เรื่องราวดีๆที่เสริมกำลังใจการใช้ชีวิต ที่เล่าให้ฟังกันสบายๆเอาไว้ฟังกันก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า ชีวิตไม่ไร้ความหมาย อเล็กซ์ นักกีฬาฟุตบอลทีมชาติ อายุ 25 ปี ตำแหน่งกองหน้าซุปเปอร์สตาร์ดาวรุ่ง ซึ่งกำลังเป็นที่โด่งดังมาก ความสามารถของเขานั้นไม่ธรรมดา เขายิงทำประตูมาเกือบ 100 ประตู เรียกได้ว่าเขาเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย สโมสรฟุตบอลต่างประเทศชั้นนำต่างส่งแมวมองมาจับตาดูการพัฒนาของเขาอยู่ตลอดเวลา อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อเขากำลังกลับจากการไปเดทกับสาวสวยสุดร้อนแรงคนหนึ่ง ด้วยความเมาไม้จากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เขาก็ขับรถสปอร์ตหรูของเขาด้วยความเร็วสูง เขาขับปาดหน้ารถคันอื่น ขับฝ่าไฟแดงทุกแยก และเพียงช่วงเวลาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น ที่เขาขับฝ่าไฟแดง ก็มีรถตู้คันหนึ่ง พุ่งชนรถเขาอย่างเต็มแรง สภาพรถของเขาเหมือนถูกเครื่องบดอัด เศษกระจกกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น และไม่กี่นาทีต่อจากนั้น ก็มีคนมุงดูอยู่มากมาย และพยายามช่วยเขาออกจากรถ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะเป็นหรือตาย และในที่สุด รถพยาบาลก็มาถึง และช่วยเขาออกมาได้ ชีพจรของเขานั้นเต้นอ่อนแรงมาก หัวของเขาเต็มไปด้วยเลือด และดูเหมือนกระดูกที่คอเขาจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ในขณะที่คนขับรถตู้และผู้โดยสารอีก3คนเสียชีวิตคาที่เกิดเหตุ ข่าวเรื่องอุบัติเหตุของเขาช็อกวงการกีฬาเป็นอย่างมาก เขาได้รับถึงคำวิจารณ์ในแง่ลบที่เขานั้นดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับรถ และทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ถึงแม้เขาจะเจ็บ แต่ก็โดนสังคมประณามอย่างเสื่อมเสีย ทั้งเรื่องที่ชอบกินเหล้าและเรื่องฉาวเกี่ยวกับผู้หญิง และยิ่งไปกว่านั้น เมื่ออเล็กซ์ฟื้นตัว เขาก็ได้รู้ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้เขาเป็นอัมพาตตั้งแต่ช่วงคอลงมา เขาไม่สามารถขยับแขนและขาได้เลย อเล็กซ์ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่หลายเดือน เขาใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลเกือบปี จบสิ้นกันสำหรับการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และยิ่งไปกว่านั้น เขากลายเป็นฆาตกรที่ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต เพียงเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และความคึกคะนองเพียงแค่เสี้ยวนาที ในช่วง3 เดือนแรกของการพักฟื้น เขาเครียดหนักกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขา เขาไม่สามารถกลับไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ สาวๆที่เคยรุมล้อมเขาต่างหายหน้าหายตาและทิ้งเขาไป และเขารู้สึกผิดมากๆในสิ่งโง่ๆที่เขาได้ทำลงไป เขาไม่อยากพบเจอใคร ไม่อยากจะมีชีวิตเพื่ออยู่ต่อ แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อเขาต้องไปทำกายภาพบำบัด เขาก็ได้เห็นเด็กหนุ่มอายุประมาณ 15 ปี ที่พิการไม่มีแขน ไม่มีขา นั่งอยู่บนรถเข็น แต่เด็กคนนี้กลับช่วยงานของโรงพยาบาล สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ป่วยที่มาทำกายภาพบำบัด อเล็กซ์จึงตัดสินใจเข้าไปพูดคุยกับเด็กหนุ่มคนนี้ และเขาก็ได้ถามเด็กหนุ่มว่า ไปประสบอุบัติเหตุอะไรมา ถึงถูกตัดแขนและขาไป เด็กหนุ่มเล่าให้เขาฟังว่า เมื่อ5 ปีก่อน พ่อและเขาปั่นจักรยานออกกำลังกายในตอนเช้ามืด อยู่ๆก็มีคนเมาสุราขับรถชนเขาทั้งคู่ พ่อของเขาเสียชีวิต และเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องตัดแขนและขาทิ้งไป ตอนนี้เขาไม่เหลือใครอีกแล้ว เขาอยู่เพียงลำพังแค่คนเดียว ในตอนแรกเขาก็จมอยู่แต่กับความทุกข์ แต่วันหนึ่ง เขาก็รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ในเมื่อชีวิตของเขาเป็นแบบนี้แล้ว เขาจึงอยากใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มค่าที่สุด เขาเลยใช้โอกาสที่มีชีวิตรอดทำประโยชน์แก่โรงพยาบาล และผู้ป่วยผู้อื่น เมื่อได้ยินเรื่องของเด็กหนุ่มคนนี้ อเล็กซ์ก็รู้สึกผิดในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป และรู้สึกว่าปัญหาอัมพาตของเขานั้นกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย เมื่อเทียบกับเด็กหนุ่มคนนี้ เขาคิดในใจว่าถึงแม้ตอนนี้เขาจะเป็นอัมพาต แต่เขาก็ยังไม่สูญเสียแขนและขาไป และเขายังมีพ่อแม่ ยังมีเงินทอง และที่สำคัญ เขายังมีชีวิตอยู่ อเล็กซ์ถามเด็กหนุ่มต่อไปว่า เคยรู้สึกบ้างไหมว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ เด็กหนุ่มตอบทันทีว่า เขาเคยคิดจะฆ่าตัวตายอยู่หลายครั้ง แต่ก็คิดได้ว่าการที่เขายังมีชีวิตรอดอยู่ แสดงว่าชีวิตนี้ต้องมีจุดประสงค์อะไรสักอย่างในชีวิต หากชีวิตยังไม่สูญสิ้น แสดงว่ามันยังคงมีความหมาย เราเกิดมาเพื่อรับผิดชอบชีวิตนี้ของเรา ไม่ว่าอย่างไร เราต้องใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเราก็ตาม หากใจเรายังสู้ เราไม่ยอมแพ้ เราก็จะผ่านมันไปได้เสมอ และเด็กหนุ่มยังบอกกับอเล็กซ์ว่า การที่เขาเป็นอัมพาตในวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของเขานั้นจะต้องจบสิ้นลงหรือแหลกสลายไป จนทำให้เขานั้นกลายเป็นคนที่ไร้ค่าที่นั่งอยู่บนรถเข็น วันนี้เขายังมีชีวิตอยู่ ทำไมไม่ใช้ชีวิตที่เหลือไปกับการสร้างคุณค่าในตัวเอง ไปกับการสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่น และสังคมรอบตัว เด็กหนุ่มพิการคนนั้นทำให้มุมมองชีวิตของอเล็กซ์เปลี่ยนไป เขาปล่อยวางเรื่องชื่อเสียงอันโด่งดังของเขา ปล่อยวางเรื่องที่เคยเกิดขึ้น ปล่อยวางอดีตลง และมุ่งมั่นที่จะใช้ชีวิตให้มีคุณค่าตลอดเวลาที่เหลืออยู่ เวลาผ่านมา2 ปี เมื่ออเล็กซ์ตั้งใจทำกายภาพ เขาก็เริ่มจับช้อนส้อมได้ เริ่มโยนลูกบอลได้ และเริ่มหัดเขียนหนังสือได้บ้าง เขาตัดสินใจบริจาคทรัพย์สินของเขาให้กับมูลนิธิเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายจากการดื่มสุรา และเขาได้กลายเป็นตัวอย่างที่ย้ำเตือนคนที่ชอบเมาแล้วขับ เขาไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นแม้แต่วินาทีเดียว แต่เขาไม่ได้ให้มันมาบงการชีวิตที่เหลืออยู่ เขาใช้มันเป็นแรงผลักดันในชีวิต เป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิตต่อไป อย่างมีคุณค่าและมีความหมาย และเมื่อมีโอกาส อเล็กซ์ได้ขอบคุณเด็กหนุ่มคนนั้นที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองและตัดสินใจสู้ชีวิตต่อไป แต่เด็กหนุ่มบอกเขาว่า ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับคุณทั้งนั้น คุณเป็นคนเลือกเองที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า และเลือกสู้ต่อไป ไม่มีใครที่คุณจะต้องขอบคุณไปมากกว่านี้ นอกจากตัวคุณเอง ปัญหาในชีวิตของเราที่เกิดขึ้น ไม่ได้แปลว่าทั้งชีวิตของเรานั้นจะต้องจบสิ้นหรือหมดความหวัง แม้ในความทุกข์ ชีวิตนี้ของเราก็ยังมีคุณค่าเสมอ หากวันนี้เรายังมีลมหายใจ ชีวิตของเรายังคงมีความหมาย ตอบรับกับทุกเรื่องในชีวิต และสู้ต่อไปให้ได้ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller ครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเราเป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้เราทุกคนมีพลังใจ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ